สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็เปิดร้านมาด้วยพี่ใหญ่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ วันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ สาม คันด้วยกันนะคะ สาม คันนี้ต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมีเจ้าของแล้วนะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ทั้ง สาม คันนี้นะคะ น้องมีเจ้าของแล้วนะคะ ปลายทางอยู่ที่สปปลาวฝั่งเพื่อนบ้านของเราทั้ง สาม คันเลยนะคะ คันนี้อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะ สปปลาวฝั่งเพื่อนบ้านของเราทั้ง สาม รายการเลยนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สาม คันนี้สวยๆเดิมๆทั้ง สาม คันเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิม เดิมๆทั้ง สาม คันเลยนะคะ นี่ค่ะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ
แทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ นี่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ สาม คัน สาม รายการปลายทางอยู่ที่ฝั่งเพื่อนบ้านสปปลาวนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้มีที่แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ ทักทายเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่งห้าท่านไหนสนใจรถรีบสั่งจองให้ไวเลยค่ะ
ลูกค้านะคะ